โดนครับ โดนครับ เรียบร้อยครับ โหเป็น ปลาดุกนะครับตัวนี้ ปลาดุกมันขึ้นฝั่งครับ นะครับผม ต้องระวังนะครับปลาเนี่ย มีเงี้ยงนะครับ นี่ครับ ปลาดุก กับจักกิ้มนะครับ ปลาดุกก็กัดนะครับผม จักกิ้มจากค่ายเทสหมายนะครับ โอ้ปลาดุก ไซส์สวยเลยครับ โอเคครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับใต้แบรนด์กบเทสหมายครับ จักกิ้มเทสหมาย สุดยอดเลยครับ ส่งเหยื่อได้ดีนะครับ สายซีนิตนะครับผม ไม่อมน้ำครับส่งเหยื่อได้ดี ตีแล้วน้ำไม่ฟู่ใส่หน้าครับไม่อมน้ำ ส่งเหยื่อไกลนะครับขนาดผมใช้ PE3 นะครับ นี่นะครับ ระยะ โน่นนะครับ ไกลมากครับ กัดแล้วครับ เบิ้งทาวัด เนี่ยวัดนี่เถอะเห็นว่าเนี่ย นี่นะครับ โดนครับปลาแบสนะครับ นี่ครับ ปลาแบสกัดดีมากครับน้ำโล่งๆก็กัดครับ จักกิ้มสีเหลืองนะครับผม วันนี้โดนไป6-7แล้วครับเลิกหลังเลิกงานนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม นี่นะครับ จักกิ้มเทสหมายนะครับกับปลาแบสของหวานเลยครับ จักกิ้ม โดดครับ กัดจุ๊บเดียวนะครับ นี่ครับ ปลาเบส ไซส์สวยเลยครับ กับไม้น้ำโล่งๆนะครับผม มีหญ้าขึ้นปิ่มๆน้ำนะครับ กับจักกิ้ม จักกิ้มจากค่ายเทสหมายนะครับเบ็ด 2 โอนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับใต้แบรนด์กบ เทสหมายครับ นะครับ กัดครับ อยู่ครับ โดด นี่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ น้ำโล่งครับ น้ำโล่งกัดครับ สีแดงนะครับวันนี้เทสแต่สีแดงนะครับ จักกิ้ม จากค่ายเทสหมายนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับใต้แบรนด์กบเทสหมายครับ กับแบทเล็กนะครับ กัดไม่พลาดนะครับ จักกิ้มเทสหมาย สุดยอดจริงครับ เนี่ยใต้ต้นไม้สิบ่พลาดเลยนะโอ้ท่านขาดคำอยู่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้ง เบิ้งเลยโอ้บอกให้เบิ้งไหม โอ้ บอกว่าใต้ต้นไม้เดี๋ยวบ่พลาดเราบอกท่านขาดคำอยู่ โดนนะครับปลาแบดใต้ต้นไม้ นี่นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับเบ็ดกลับนะครับกลับทุกตัวนะครับตัวนี้ รอบนี้มาเบ็ดกลับทุกตัวนะครับ เบ็ด2 โอนะครับ นี่ครับปลาแบด ไซส์กำลังแดดเดียวครับ จักกิ้มสีเหลืองนะครับ สีใช้สีพิเศษนะครับโดนน้ำแล้วสีไม่จืดนะครับนี่นะครับ สีสวยครับเวลาถ่ายรูปนะครับ จักกิ้ม จากค่ายเทสหมายนะครับ โดนแล้วครับ หมายนี้ไม่น่ามีตัวครับ งัดขึ้นมาแล้วครับ สายคลินิกนะครับ โอ้ โหนะครับ นี่นะครับปลาแบด เอาหัวกินนะครับตัวนี้ หัวหมงนะครับหัวหมงก็โดนนะครับ <laughs> นี่นะครับผม ปลาแบดนะครับเอา คิ้วนะครับเอาคิ้วกินเหยื่อนะครับผมคลิปน่าจะเห็นเต็มๆนะครับ ดูนะครับจักกิ้มเทสหมายนะครับ เอาหัวกินก็โดนครับ นี่นะครับ <laughs> ฝากผลงานด้วยนะครับ ใต้แบรนด์กบเทสหมายนะครับ จักกิ้มเทสหมายเอาหัวกินก็โดน นี่ครับ <laughs> สุดยอดครับ โดนครับ ลอยเลยครับตัวนี้ งัดลอยเลยครับแบตเล็กนะครับ นี่ครับ กัดเป็นโดนนะครับ จักกิ้มเทสหมายสีเหลืองนะครับ กับปลาแบตเล็กนะครับ กัดแล้วรอดยากนะครับผม นี่ครับจักกิ้มเทสหมายฝากผลงานด้วยนะครับ กัดแล้วครับ โดนครับ งัดขึ้นมาครับ ช่องนี้น่าโดนครับ นี่ครับ นี่ครับ โดนนะครับมีช่องนะครับผม มีช่องอยู่ตรงป่าหญ้านี่นะครับเป็นช่องกลางนะครับ ก็พุ่งออกมากัดเลยครับ กัดง่ายนะครับถ้ามีตัวนะครับผม กับ action เลื้อยโดนแบบนี้นะครับ จักกิ้มนะครับ จักกิ้มสีเหลืองนะครับ จักกิ้มจากค่ายเทสหมายครับสีเหลืองเบ็ด2 โอหนัก12 กรัมนะครับ ฝากผลงานด้วยครับ จักกิ้ม เทสหมาย